ถ้าคุณกินผักสามชนิดนี้ทุกวันนะคะ ระวังไตพังไม่รู้ตัวสำหรับคนที่ชอบรับประทานผักนะคะ มันจะมีผักบางชนิดนะที่ทำอันตรายกับไตของเราได้แบบว่ารุนแรงมากๆเลย จนอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของไตวายเฉียบพลัน และอาจจะต้องฟอกเลือดไปตลอดชีวิตได้นะคะ มีผักอะไรบ้างมาเช็คไปพร้อมๆกันกับพี่กานต์ได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับผักชนิดที่หนึ่งนะก็คือลูกเนียงนั่นเอง ลูกเนียงเนี่ยจะเป็นผักที่นิยมบริโภคกันในแถบภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ ซึ่งในลูกเนียงเนี่ยจะมีสารที่ทำอันตรายกับไตนะคะ ก็คือสารเจงโคลิกนั่นเอง เจ้าสารเจงโคลิกนี้ถ้าสมมติว่าเราได้รับเข้าไปโดยการรับประทานลูกเนียงประมาณ สองถึงสิบ ลูกนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีอาการปวดขาหนีบ ปัสสาวะไม่ออกหรือปัสสาวะเป็นเลือดนะคะ อันนี้เนี่ยจะมีผลทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้นะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยแก้ไขไม่ทันท่วงทีอาจจะต้องฟอกเลือดไปตลอดชีวิตได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการแก้ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะทานลูกเนียงนะคะ ก็คือการนำลูกเนียงเนี่ยมาต้มสุกนะคะ หรือไม่ก็ไม่ควรทานเยอะจนเกินไปและดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ หลังจากที่เราทานลูกเนียงไปแล้ว เพื่อที่จะไล่สารเจงโคลิกนี้ออกจากร่างกาย เพราะฉะนั้นผักชนิดที่หนึ่งที่อยากให้พวกเราเนี่ยระมัดระวังมากๆเลยก็คือลูกเนียงนะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยไตวายเฉียบพลันและต้องฟอกเลือดไปตลอดชีวิตได้นะคะ และมาถึงผักชนิดที่สองนะคะ ก็คือสตอนั่นเองนะคะ สตอเนี่ยถือว่าเป็นผักที่ยอดนิยมนะคะสำหรับภาคใต้และภาคอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งในสตอเนี่ยจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งนะคะ เรียกว่าไฮโดรเจนไซยาไนด์นะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยทานเข้าไปเยอะๆนะคะ มันจะมีผลทำให้เราเนี่ยมีอาการเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน มีปัญหาในเรื่องของหัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตต่ำเกิดภาวะช็อกได้นะคะ และถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยเข้าสู่ภาวะช็อกนะคะ ก็จะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงไตได้น้อยลงทำให้เกิดปัญหาไตวายเฉียบพลันและอาจจะต้องฟอกเลือดฉุกเฉินได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครที่ชอบทานสตอโดยเฉพาะทานสตอดิบนะคะ พี่กานต์เน้นย้ำว่าควรดื่มน้ำตามเยอะๆก็จะช่วยลดปริมาณสารไฮโดรเจนไซยาไนด์ลงมาได้นะคะ หรือถ้าให้ปลอดภัยไปมากกว่านั้นนะคะ ก็คือให้เอาไปปรุงให้สุกก่อนนะ อันนี้เนี่ยก็จะปลอดภัยมากที่สุดนะคะและมาถึงผักชนิดที่สามนะคะ ก็คือผักเสี้ยนนั่นเองนะคะ ผักเสี้ยนเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นผักพื้นบ้านของหลายๆภาคนะคะ มีการกินกันอย่างแพร่หลายนะ ซึ่งในผักเสี้ยนเนี่ยอันตรายที่มีผลกระทบกับไตโดยตรงก็คือสารไฮโดรเจนไซยาไนด์เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยทานผักเสี้ยนเข้าไปโดยที่ยังไม่ผ่านการดองนะคะ อาจจะทานเป็นผักสดอะไรอย่างนี้นะ มันจะได้สารไฮโดรเจนไซยาไนด์ที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียหัวใจเต้นผิดจังหวะและอาจจะทำให้เราเนี่ยความดันโลหิตต่ำจนช็อกได้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะอันตรายสำหรับไตเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครจะทานผักเสี้ยนนะคะ ต้องนำไปดองหรือว่าต้องนำไปปรุงให้สุกก่อนนะคะ ห้ามทานสดเด็ดขาดเลย เพราะมันอาจจะทำให้เราเนี่ยไตวายเฉียบพลันและต้องฟอกเลือดไปตลอดชีวิตได้นะคะ ก็ครบไปแล้วนะกับสามผักอันตรายนะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยทานบ่อยๆนะคะ แล้วก็ทานไม่ถูกวิธีเนี่ย อันนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยไตวายเฉียบพลัน แล้วต้องฟอกเลือดไปตลอดชีวิตได้นะคะ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมีผักอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งเลยลูกเนียงนะคะ สอง สตอ แล้วก็สามก็คือผักเสี้ยนนะคะ วิธีการแก้นะคะ เบื้องต้นเลยทั้งสามอย่างเลยก็คือนำไปปรุงให้สุกก่อน และหลังจากที่เรารับประทานแล้วเนี่ยดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ แค่นี้ก็จะปลอดภัยกับการบริโภคผักเหล่านี้นะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ